สวัสดีครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปห้องพุ่ง สารวัตรใหญ่นะฮะพันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมถูก บังคับขืนใจให้มาโรงพัก
ขออนุญาตครับขึ้นมาทำไมครับ
เพราะผมมา
อันนี้คือที่ทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นเข้าไม่ได้นะครับ
ครับผม
เพราะว่า
อ๋อ
พี่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีอะไรกับเคสนี้ไหมครับ
ไหน
พี่มาทำอะไรครับวันนี้
เอาผมมาตามว่า
มาแจ้งความหรือมาทำอะไรครับ มาแจ้งความเชิญพนักงานสอบสวนข้างล่างครับ
ไม่ใช่ผมมาเด็ดต่อท่าน
อันนี้ห้อง ประชุมกับห้องทำงานนะครับ
ก็นี่ไงคือ
ติดต่อเชิญข้างล่างก่อนครับ
ผมต้องการมาคุยกับสารวัตรเมื่อคืนนี้ที่ห้ามผมเอาโทรศัพท์
เชิญข้างล่างครับ
บอกว่าให้ผมเก็บโทรศัพท์
เชิญข้างล่าง เชิญข้างล่างครับมีอะไรพบพนักงานสอบสวนข้างล่างครับ
ไม่ได้พบผมมาพบท่านหัวหน้าสถานี
พบด้วยเรื่องอะไรครับ
ก็นี่ไงที่บังคับให้ผมเก็บโทรศัพท์เมื่อคืนเนี้ย
ไม่ได้มีการบังคับนะครับ
ไอ้
ไม่ได้มีการบังคับเลยครับ
พูดอย่างลูกผู้ชายหน่อยแต่ว่าไอ้ที่เมื่อคืนเนี้ย
ไม่ได้มีการบังคับ
แล้วผมมาตามว่ารถที่แต่งซิ่งเมื่อคืนนี้ดำเนินคดียังไงฮะ มันเหมือนกับชาวบ้านไหม
นี่ครับขออนุญาตนะครับมีอะไรสงสัย
อุปกรณ์ที่ส่วนร่วมไหม
สอบถามที่ร้อยเวรข้างล่างครับอันนี้ผมขออนุญาตทำงานครับที่ห้องประชุมและห้องทำงานของผมซึ่งผมประชุมอยู่ทางซูมนะครับ
อ่ะ ครับ ครับ
มีอะไรปรึกษาทางร้อยเวรข้างล่างร้อยเวรจะตอบปัญหาพี่ครับร้อยเวรคน
ไม่มีร้อยเวรไม่ได้อยู่ในห้องตอนเนี้ย
เมื่อคืนก็อยู่ครับร้อยเวรอยู่นะครับ10
อ่า
เวรอยู่นะครับ
อ่า
อันนี้เป็นสถานีปฏิบัติหน้าที่เพื่อดูแลประชาชนคนที่มีคดี
ครับ
จราจรคดีรถชน
เออ อ่า
หรือคนที่มีความเกี่ยวข้องในสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งนะครับขออนุ
จริงๆเนี่ย ประชาชนเขาต้องการสอบถามหัวหน้าสถานีมันน่าจะได้
ญาตเชิญพี่นะครับ อันนี้เป็นที่ส่วนบุคคลแล้วครับ
ส่วนบุคคลตรงไหนล่ะสถานที่ราชการ
อันนี้เป็นสถานที่ราชการเป็นส่วนทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนของประชาชนที่จะมาร้องเรียนหรือจะมาสอบถามสามารถได้ที่ห้องร้อยเวรพนักงานสอบสวนครับเชิญข้างล่างครับ
อ่ะ คืออย่างนี้นะครับเมื่อคุยข้างล่าง
เชิญข้างล่างเลยครับ เชิญข้างล่างครับ เชิญครับอันนี้ที่เป็น
<laughs> เอา
อะไรนะ เวิร์กพอยต์
เนี่ย
อ้าวถ้าพี่เป็นนักข่าวนี้ก็แสดงตัวจบไม่มีปัญหาไม่ใช่อยู่อะไรแบบนี้ การทำงานของนักข่าวจะต้องมีหนังสือแจ้งมาครับผมอยู่แล้ว
<laughs>
ในการจะสัมภาษณ์ให้ข้อมูลถูกไหม
อันนี้ของ Workpoint นะฮะ
ถูกไหม ถูกไหมครับร้อยเวรอยู่ไม่มีปัญหานะครับมีอะไรปรึกษาร้อยเวรร้อยเวรคนเมื่อคืนอยู่นะครับ เชิญสอบถามได้เลยครับ
แล้ว ทีนี้ถ้าประชาชนต้องการคุยกับระดับผู้บังคับบัญชาที่ท่านอ้างบอกว่า
ต้องการคุยเรื่องอะไร
เอ้าก็นี่ไง
มีเหตุจำเป็นอะไรที่ต้องคุย
มันจำเป็นทั้งหมดแหละ
หน้าที่ในการพบปะประชาชน อยู่ที่อันนี้ที่ถ่ายหรือว่าปิดครับ
ถ่ายครับถ่าย
ถ่ายหรือปิด
ครับ
ถ่ายนะ ในต้องขออนุญาตไหมในการที่จะมาไลฟ์สดไม่ใช่มาด้วยกันหรือมาถ่าย
ไอ้กองกับการ 8 ทางหลวงฮะ
ผมไม่ได้มาด้วยกันพี่ผมมาตู้เจอเขาข้างล่าง
แบบนี้ เมื่อกี้ยังมาด้วยกันไหม
ผมมาเจอข้างล่างผมจะขึ้นไปถามพี่
เขาสัมภาษณ์ผมข้างล่าง
ประเด็นที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากข้างล่างแล้วผมเลย
มันก็น้องจริงๆจะถ่ายก็ต้องขออนุญาตพี่เหมือนกันนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับวินัยมานะครับเอาสวัสดีลูกสวัสดี
ไม่ใช่อยู่ถ่ายแบบนี้นะครับมันประเด็นมันมีข้อ ชี้แจงเยอะ ถูกไหม
แต่พี่กำลังจะมาขอว่าพี่แจ้งขอฟังแล้วไม่ตำรวจ
นะ จะสัมภาษณ์ก็ต้องสัมภาษณ์แยกกันไม่ใช่มาสัมภาษณ์รวมกับเขา
ผมไม่มาสัมภาษณ์ผม
มันไม่เหมือนกัน
พี่เขาขึ้นมาเฉย
ทางนี้ประเด็นสงสัยอะไรก็สงสัยก็ถามได้
เออ
ที่สงสัยก็ถามได้นี่ร้อยเวรก็อยู่มาเชิญ
เออ
มาเลยครับเชิญเลย
แล้วทีนี้จะสั่งเก็บโทรศัพท์ผมอีกไหม
มา จริงๆในการ
เมื่อคืนนี้ท่านก็สั่ง
เมื่อคืนครับมันเป็นเรื่องข้อพิพาทระหว่างสองคนระหว่างพี่กับคู่กรณี
อ่า อ่า
ซึ่งในขณะนั้นคู่กรณีไม่มีความประสงค์จะให้ทำการไลฟ์สดเมื่อวานร้อยเวรก็อยู่ผมก็อยู่เป็นพยานทางนั้นไม่มีความประสงค์ที่ให้ไลฟ์สด
อ่า
ผมก็เลยบอกให้พี่หยุดไลฟ์สดและพี่มีญาติอยู่สามารถให้ญาติฟังได้แล้วก็เชิญญาติออกถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ถ้าความไม่จริงระดับหัวหน้าสถานีอย่าพูดคนของผมจะยืนเป็นเพื่อนท่านยังไล่ออกเลย
ไม่ได้มีความไม่จริงครับอันนี้เราพูดในแง่ของข้อกฎหมาย
เอาศักดิ์ศรีลูกผู้ชายว่าวันนั้นน่ะเอาเดี๋ยวผมเอาคนผมมายืนยัน
ไม่ต้องยืนยันครับมันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงในห้องพนักงานสอบสวน
เนี่ยไม่ต้องยืนยันได้ยังไงในเมื่อคุณไล่เขาออกจากห้องเมื่อวานเนี้ยเมื่อคืนเนี้ย
ผมไม่ได้ไล่ครับ
เพราะว่าเมื่อวานผมได้คุยโทรศัพท์อยู่
อันนี้
เอาเดี๋ยวบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีสิทธิ์ถามอีก
เกี่ยวไหมอันนี้เกี่ยวไหม อันนี้เกี่ยวไหม เมื่อวานนะครับน้องมาทีหลังผู้หญิงอยู่ก่อนถูกไหม
แต่เขาโทรมาบอกผมอยู่ได้คุยโทรศัพท์กันอยู่ว่าไล่ออกไปข้างนอก
โทรบอกก่อนผมก็ให้รอข้างนอก ผมไม่ได้บอกว่าไล่ผมเชิญออกมาข้างนอกถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ใช่ครับแต่ครั้นี้ผู้ไว้วางใจสามารถเข้าไปฟังได้ใช่ไหมครับ
ฟังได้ผมบอกไปแล้วว่าฟังได้แต่ว่าเขาไม่ประสงค์ฟังถ้าไม่ส่งฟังหรือไม่ไลฟ์สดก็เชิญออกแล้วตอนนั้นน่ะญาติทำการไลฟ์สด
เฮ้ยเอาอย่างนี้ท่านไม่ถ้าไม่กล้าพูดความจริง
พี่ฟัง
ใคร
ท่านอย่ามาพูดทำไมผมต้องฟังอ่ะ
ฟังก่อนนะครับ
เอาก็อธิบายกัน
ในเมื่อท่านไม่พูดความจริงอ่ะ
ผมไม่พูดความจริงตรงไหนครับ
เอาที่บอกว่า
พยานหลักฐานมีครบน้องคนนั้นเป็นคู่กรณีก็เป็นพยานให้น้องคู่นี้บอกว่าไม่ประสงค์ให้ไลฟ์สด
คุยกันทีละฝั่งพี่คุยทีละฝั่งพี่ฟัง
ญาติพี่มาไลฟ์สดผมก็เลยบอกว่าถ้าไลฟ์สดเนี่ยเชิญออกนอกห้องแต่ถ้าอยู่ฟังได้แต่ปรากฏญาติก็
อ่า
เดินออกเพราะว่าไลฟ์สดผมเลยบอกถ้าไลฟ์สดเชิญออกทางนั้นก็เชิญออก
เขาแค่เอาโทรศัพท์มาให้ผม เอาแฟร์เอาแฟร์
ผมแฟร์ครับ
อ่า
ผมแฟร์เมื่อคืนพี่เมาสุรา
อ่า
แต่ว่าไม่ถือว่าโทษทางกฎหมายไม่เกิน
เออ
28 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์พี่อาจจะมีสติ
ครับ
ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ในการพูดจาหรือมีสติอาจจะไม่ครบถ้วน
อ่า
แต่ทุกอย่างมีการบันทึกไว้มีพยานหลักฐาน
อ่าอ่า
ผมเป็นคณะคนกลางมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนกลางมีน้องคู่กรณีเป็นคนกลาง
อ่า
ซึ่งเขาอยู่ฟังที่
คู่กรณีจะเป็นคนกลางได้ไงคู่กรณีก็ คือคู่กรณีเนี่ยสารวัตรก็
คู่กรณีคือคนกลางเป็นพยานระหว่างเจ้าหน้าที่กับตำรวจและพี่เขาอยู่ในเหตุการณ์ถือว่ามีทั้งสามฝ่ายอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ระหว่างสามฝ่ายแล้วผมเชิญแจ้งญาติให้รับทราบแล้วถ้าไลฟ์สดเชิญออกเพราะมันเป็นห้องพนักงานสอบสวนเป็นห้องที่มีการสอบสวนกันระหว่างสองสามฝ่ายน้องเขาไม่ประสงค์ให้ทำการไลฟ์สดนะครับซึ่งพอไม่ไลฟ์สดก็ถึงให้เชิญออกแต่สามารถฟังได้แต่เขาประสงค์ไลฟ์สดเขาเลยออกและเขาสามารถเข้ามาได้แต่เขาก็ไม่ได้เข้ามาฟัง
อ่า อ่า
นะครับส่วนที่บอกว่าจะแจ้งให้ทางญาติ รู้หรือจะเรียกทีมงานที่มาก็เรียกได้เลยเรียกได้เลยครับแต่ไม่สามารถเข้ามาฟังได้ผมไม่ได้แจ้งสิทธิ์ให้แล้วพี่ประสงค์จะแจ้งให้ญาติทราบแล้วพี่ญาติพี่ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไอ้สิ่งที่ท่านพูดไม่เป็นความจริงเพราะว่าการที่ท่านบอกว่าเก็บโทรศัพท์ตบโต๊ะใส่ผมเมื่อวานนี้เพราะอะไร
ไม่มีการตบโต๊ะนะครับไม่มีการวางโทรศัพท์
เมื่อนี่ก็ยังไงอยู่ในนั้นมีแต่เอาว่า
อ่ะ
คุณเอาผู้ต้องหาที่คุณจะต้องทำ
พี่พูดในสิ่งที่พี่อยากพูดพูดได้เลยครับแต่ผมพูดในภาพรวมของความเป็นกลางและทางกฎหมายข้อกฎหมายทุกอย่างนะครับวันนี้พี่ประสงค์มาต้องการอะไรครับ
ผมต้องการมาสอบถามว่าได้ดำเนินคดีรถคันดังกล่าวที่
สอบถามอะไรครับ
แต่งซิ่งนะฮะผิดกฎหมายอยู่แล้วแล้วไม่ติดป้าย
ครับ
นะครับดำเนินคดีอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวจะถามทางพนักงานสอบสวนนะครับ พี่มีประสงค์แค่นี้ถ้าผมตอบเสร็จแล้วที่พี่ไม่มีธุระอะไรตอบผมเชิญทางพี่กลับนะครับ
เอาเดี๋ยว ถ้าไอ้อย่างเงี้ย
ผมตอบเสร็จแล้วผมเชิญพี่กลับเพราะว่าพี่ไม่มีธุระอะไรตอบผมก็ต้องมีงานต่อหลังจากนี้นะครับผมไม่ได้มีหน้าที่มาตอบคำถามในสิ่งที่คนอื่นถูกกระทำนะครับ
แล้วทีนี้จะมีหัวหน้าสถานีไว้ทำไมถ้าไม่มีหน้าที่ตอบคำถามพี่น้องประชาชน
เดี๋ยวผมจะคุยกับพนักงานสอบสวน นี่ไงครับผมมาตอบคำถามพี่แล้วในประเด็นที่พี่ต้องการถ้าผมตอบเสร็จพี่ไม่มีธุระอะไรต่อเชิญพี่กลับนะครับเพราะอันเนี้ยเป็นที่สำหรับประชาชนคนอื่นที่มาใช้บริการ
เอาแล้วผม
ในการเกิดอุบัติเหตุ
ไม่ใช่ประชาชนเหรอ
พี่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรในวันนี้ที่พี่จะมาใช้บริการถ้าพี่จะนั่งพักจะกินกาแฟดื่มน้ำเชิญได้เลยครับเรามีบริการพร้อมแต่ไม่ใช่มาไลฟ์สดในสิ่งที่มันไม่จำเป็น
ไม่ใช่ เฮ้ยคุณรู้ได้ยังไงว่ามันไม่จำเป็นเพราะผมถูกกระทำถูกบังคับขืนใจให้มาโรงพักโดยที่ผมไม่มีความผิด
มันไม่ใช่ความเกี่ยวข้อง เมื่อวานพี่ไม่ถูกบังคับมาเหรอครับ
แล้ว เอ้า
เมื่อวานนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ
อธิบายนะ
เมื่อวานในที่เกิดเหตุร้อยเวรไปถึงที่เกิดเหตุนะครับสงสัยว่าพี่เมาสุรามีลักษณะมีกลิ่นมีอาการทางร้อยเวรได้แจ้งว่าจะขออนุญาตตรวจแอลกอฮอล์พี่แจ้งว่าไม่ประสงค์ที่จะตรวจตรงนั้นประสงค์จะมาที่โรงพักนี้เพื่อทำการตรวจแอลกอฮอล์ซึ่งผมก็ได้ทำตามพี่เชิญพี่มาแล้วก็มีน้องเข้ามาผมได้
ครับ ครับ
test แอลกอฮอล์ทั้งพี่และทางตัวน้องเขาที่ถูกเรียกรถที่แอลกอฮอล์ขึ้น 28 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์มีพยานมีการลงลายมือชื่อชัดเจนถูกต้องทางน้องเขาก็ตรวจแล้วมีแอลกอฮอล์
ครับ ครับ ครับ
0% เหมือนกัน ผมได้ลงบันทึกเป็นประจำวันไว้เรียบร้อยซึ่งทางพี่ผมก็แจ้งแล้วว่าหลังจากตรวจเสร็จแล้วไม่ได้มีความ ไม่มีอะไรที่จะกระทำ
จะเชิญประชาชนหนีจากตรงนี้อย่างเดียว
ผมเชิญหนีตรงไหนครับ
ก็นี่เมื่อกี้นี่ก็พูดตะกี้ถ้าไม่มีธุระอะไรคุณควรไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พี่
ให้ประชาชนทั่วไปได้มา
พี่ครับพี่พูดภาษาให้มันเข้าใจผมบอกว่าถ้าพี่เสร็จธุระแล้วก็กลับได้เลย
ไม่ฟังเลย ไม่ใช่พี่คือมันเสร็จแล้ว
ก็ผมรู้ได้ยังไงว่าผมเสร็จอ่ะผมยังไม่เสร็จอ่ะ
ถ้าพี่ไม่มีธุระ
ในดับที่ผลักท่านไหนอ่ะเดี๋ยวพี่แยกคนละประเด็น
ก็ แล้วแต่พี่นะครับถ้าพี่จะอยู่ก็เชิญดื่มน้ำเชิญทำอะไรตามสบายแต่
ตอนนี้พี่ก็มาถามเรื่องว่าได้ดำเนินเหตุผลรถคันนั้นยังไง
อย่า มาเป็น ครับ
หัวหน้าสถานีเขาตอบเสร็จมันก็จบแต่ถ้าพี่มีต้องการรายละเอียดหรืออะไรจะที่ตั้งพี่ไปพบพนักงานสอบสวนก็แค่นั้นเองพี่ใช่ไหม
คือ นั่นแหละครับ มีอะไรเดี๋ยวอยากรู้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้ เมื่อวาน น้องเขาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เมื่อคืนนี่
ก็ออกไปสั่งไปนะครับ
ในดับที่
ครับครับ
500 บาท
รถที่ไปผลัก
แล้วน้องเขาเอาแสดงเอกสารหลักฐานความเป็นเจ้าของชัดเจนน้อง
มาระงับเหตุ แล้วถามว่าชื่อได้ตัวหรือ
อ่า
เขามีสำเนาคู่มือมีทะเบียน
ยังครับ พี่ได้แจ้งความอะไรยังไง
ครับ
เป็นชื่อตัวเขาชัดเจนถูกต้องนะครับ
ไว้บ้างอ่ะเดี๋ยว มีแจ้งได้แจ้งอะไร
ตรวจสอบแล้ว
รถตรวจสอบอย่างอื่นไม่มีความผิดที่เกี่ยวข้อง
ของพนักงานสอบสวน จริงนายต้องมาตอบตรงนี้จริงตรงนี้
ถามว่ารถแต่งซิ่งไหมผมไม่รู้ว่ารถแต่งซิ่งไหมเพราะตอนที่เขาขับมาขับรถปกติไม่ได้มีการลักษณะแข่งรถหรือมีการแต่งอะไรผิดแปลกไปจาก
ครับ ท่านน่าจะตอบได้เพราะว่าคนใช้รถคันนี้ไปเบิกรถจากของเขาไปเนี่ยต้องทราบว่าใครเป็นคนที่เบิก
ตามที่ขนส่งกำหนดนะครับหรือตามพรบรถยนต์ไม่มีอะไรที่ผิดแปลกก็
เดี๋ยวพี่ฟังก่อนนะคือ พี่
อ่า
ดำเนินคดี
แจ้งว่า
อ่า
ข้อหานั้นไปออกใบสั่งไปส่วนน้องเขาจะชำระหรือไม่ชำระเป็นสิทธิ์ของน้องเขานะครับ
เขา ทำร้ายร่างกายพี่แจ้งนี้มา ส่วนมากพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยาน
ครับ
เสร็จ
มันต้องทำ
เออ
แล้วน้องเขาก็เดินทางกลับแค่นั้นครับของ
ตามขั้นตอนพี่ใช่ไหมบางอย่างมันก็ต้องมีการขั้นตอน
อ่า
พี่เมื่อวาน
พี่จะบอกเฮ้ยตรงนี้
ตรวจแอลกอฮอล์พี่เสร็จไม่ได้มีอะไร
เฮ้ยจริงเท็จเพราะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นายก็ไม่อยู่ในเหตุการณ์
ไม่ถูกดำเนินคดี แอลกอฮอล์นะครับก็พี่ก็มาไลฟ์สดหน้าสถานีผมพร้อมพวกพี่ 20 กว่าคนหลังจากเสร็จ
เรา ด้วยพยานหลักฐาน ใช่ไหมพี่ ผิด เหตุยังไงนายก็ไม่ป้องอยู่แล้วใช่ไหมพี่
พี่ก็เดินทางกลับก็ถูกต้องครับ
อ่า
จบประเด็น
อ่า
แต่คนที่
มีอะไรสงสัยไหมครับ
ครับก็นี่ไงผมสงสัยว่าไอ้การดำเนินคดีกับรถแต่งซิ่งซึ่งฝากระโปรงก็ใส่เอาว่ามองเห็นเครื่อง
ให้การกันไม่เข้าใจกัน ไป นี่ไงพี่
ถ้าเป็นรถชาวบ้านทั่วไปถูกอายัดไว้ตรวจสอบ
ถ้าถูกอายัดไว้
แต่อันนั้นมันก็เป็นอำนาจของท่านแหละจะว่ากล่าวตักเตือนท่านก็ทำได้อยู่แล้ว
พนักงานสอบสวนตรวจสอบรถถูกต้องชัดเจนเป็นชื่อของเขาเองมีการเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
อ่า
ถูกเอาใบสั่งไปแล้วไม่มีหลักฐานยืนยันว่า เป็นรถที่ได้มาได้ใช้ หรือมีไว้เพื่อเป็นการทำความผิดผมไม่ได้สามารถตรวจยึดไว้ได้นะครับ
อ่า
ก็ออกได้แค่ใบสั่งแล้วเขาก็เดินทางกลับแค่นั้นส่วนจะจ่ายใบสั่งก็เป็นเรื่องของเขานะครับ
ครับ
ส่วนถ้าพี่จะมาร้องว่ารถเขาผิดอย่างอื่นพี่สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีรถเขาได้อีกนะครับ
ไม่ผมไม่ได้ มีประเด็นกับประชาชน
ครับหมดแล้วถูกต้องผมตอบครบหมดแล้วครับ
นะครับ ผมมีประเด็นว่าไอ้การที่ไปกระชากผมจนหงายท้องหงายไส้และเสื้อขาด ไอ้อย่างนี้น่ะทำไมล่ะที่ผบ.ตร.เขาบอกว่าต้องโปร่งใสตรวจสอบได้เวลาเจอกล้องทำไมออกอาการ
ใครออกอาการครับ
ตำรวจลูกน้องท่านแหละ
ผมถามพี่เหมือนกันผมถามกลับกันเหมือนกันอ่ะเวลาพี่ทำผิดอยู่ตำรวจไปเดินถ่ายพี่เนี่ยพี่มีอาการไหมพี่รู้สึกยังไงบ้างเวลาโดนกล้องมาถ่ายแบบนี้ในขณะที่คุยกัน
เอาถ้าทำผิดมันออกอาการ
ไม่เกี่ยวกับทำผิดหรอกครับ
เนี่ยไอ้ตะกี้นี่คำพูดของท่านบอกว่า
ผมไม่ทำผิดผมยังรู้สึกว่า
จริงๆการถ่ายรูปอะอย่างท่านเนี่ยท่านถ่าย
ผมเป็นจำเลยหรือผมตกเป็นผู้ต้องสงสัยหรือผมตกเป็น
ไป ช่วยราชการ จะถ่ายรูปประชาชนต้องขออนุญาตก่อนถูกไหม
ว่าผมอะ ทำไม่ดีทำไม่ถูกทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรถูกไหมครับ
พี่เดี๋ยว อ๋อนี่
อ่ะ
ผมรู้สึกเหมือนกันแต่ผมถามว่าการถ้าพี่โดนถ่ายอยู่ๆพี่อยู่บ้านกินข้าวทำหน้าที่ของพี่
แหละพี่ คือมันต้องมีเหตุ ใช่ไหมครับพี่มันต้องมีเหตุ เหมือนกันเหมือนพี่เหมือนกัน พี่เห็นตำรวจ
อ่ะ
ตำรวจอยู่ๆไปเดินถ่ายของพี่ไปเดินถ่ายประชาชนเนี้ยประชาชนรู้สึกยังไงครับ
มาเลยพี่ไปถ่ายเขาเลยเนี่ยผมว่าไม่ใช่ ใช่ไหมมันก็ต้องไปถาม
เอาแล้วทีนี้เอาถ้า
ผิดแต่ว่าคำสั่งเนี่ยการถ่าย
ผมถามพี่พี่ตอบ ผมได้ไหม
บันทึกเดี๋ยวพี่ก่อน
เอามันทุกคนมันมีสิทธิ์ถ้าไม่มีกฎหมายห้ามท่านก็ถ่ายผมได้
เอาเข้าใจว่านะในเหตุ บันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว
ก็นั่นไงครับก็ไม่เป็นปัญหาเพราะ
เออ
แล้วพี่ก็รวบรวมพี่ก็ไปร้องเรียนตามขั้นตอน 1 2 3 อันนี้ผมโอ
สุดท้ายก็จะเป็นทางพี่มาถ่ายผมตลอดผมก็ยอมไม่ถ่ายก็ไม่ได้มีอะไร
เออ
ผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีประเด็นเคลือบแคลงสงสัยอะไรถูกไหมครับ
เคนะ แต่การไลฟ์สดคือการเผยแพร่มีทั้งคนไม่ชอบมีทั้งคนมาพูดตำรวจอย่าง
จริงๆมันก็น่าจะจบประเด็นแล้วด้วยซ้ำ
มัน
นู้นตำรวจ
ตั้งแต่
ว่า
นี้มันมีไหมไปอ่านคอมเมนต์ดูได้
เมื่อคืนไม่ใช่วันนี้ ถ้าพี่มีความประสงค์ติดใจหรือมีปัญหาข้อสงสัยหรือจะแจ้งข้อ
มันไม่มีคนชมแต่ถามว่าการที่เขาเอ่ยชื่อเราไป ถามพี่ถามชื่อผมผมออก
คดีอาญาพี่สามารถแจ้งดำเนินคดีอาญาได้ที่
นาย ลุกขึ้นมา
โรงพักพื้นที่ที่
โอเคจบแต่ที
ครับ
เกิดเหตุนะครับ
นั้นผมต้องมาพูดต่อหน้ากล้องไหม
ครับ
ที่นี่ไม่มีอำนาจในการ
ก็ไปคนหนึ่งชื่อ
จับกุมคดีไม่มีอำนาจในการสอบสวนคดีอาญานะครับ
มันไม่จำเป็นเพราะพี่ต้องรู้ว่าช่องพี่
อ่า
ถ้าแจ้งโรงพักพื้นที่ได้เลยนะครับ
อันนี้เราคุย
ได้ตรงนั้นผมมันก็ต้องไปตามขั้นตอนแหละผมรู้ว่า
ผมก็ ตามนี้ ถ้าผมก็
ก็
อำนาจท่านยังไง
เชิญพี่เลยครับเพราะวันนี้
เออ
ถ้าผมไม่แชร์หรอก
หมดแล้วผมหมดหน้าที่ของวันนี้ในสิ่งที่พี่สงสัยแล้วถูกต้องนะครับ
เออมันเราทำไมเราไม่คุย
อ่า
ผมให้ความกระจ่างพี่
คือตรงกลางถ้าเจ้าที่ผิดเนี่ยพี่ไม่ต้องส่ง
ทุกเรื่องที่พี่สงสัยแล้วนะครับ
อ่า
ถูกต้องนะครับถ้างั้นผมขออนุญาตไปทำงานต่อนะครับเพราะหลังนี้ผมมีประชุมแล้วผมก็ต้องมี
เจ้าหน้าที่เขาผู้บังคับบัญชาเขาลงโทษแน่นอน เมื่อคืนที่ผมจากดูไลฟ์สดอ่ะคือมันก็เห็นเปิดไซเรนอยู่
ภารกิจของผมต่อ
เชิญครับ
ทุกคนก็มีภารกิจต่อนะครับ
แล้วรถด้านหน้าอย่างเงี้ย
เชิญครับ
แล้วพี่หลังจากนี้พี่จะถ่ายไลฟ์สดทุกส่วน
แกก็เลยตรงไปหา ใช่ไหมครับตรงไปแล้วก็ตั้งกล้องดูว่า
ได้ ผมไม่อนุญาตนะครับเนื่องจากหนึ่ง
เป็นรถเสียรถอะไรไหม
ในการเปรียบเทียบห้องนี้ไม่สามารถเข้าได้เนื่องจากห้องนี้เป็นห้องเปรียบเทียบปรับ
เพราะว่าผมก็อยู่ใกล้โซนนี้ผมก็ได้แหละรถเสียก็มาช่วย
อ่า
มีใบสั่งของคนอื่นและ
กันอะไรเงี้ย แต่คราวนี้การ
อ่า
มีใบสั่งของประชาชนทั่วไปนะครับ
ถ้าพี่
อ่า
เกี่ยวกับพรบข้อมูลข่าวสาร
ผัก
ห้องธุรการผมก็ไม่อนุญาตให้เข้านะครับ
ผักเหรอครับเพราะผมยังไม่ได้ดูนะ
ห้องพนักงานสอบสวนมีไว้ดูแลประชาชนมีซักถามข้อสงสัยถ้าพี่ไม่เกี่ยวข้องวันนี้
ครับผมยังไม่ได้ดู มีการผักไว้ถือว่า พูดคุยฟังให้เหตุผลซึ่งกันและกันคุยกันในนี่
พี่ไม่ได้ถูกรถชนพี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
มันก็
อ่า
ไม่อนุญาตให้พี่เข้านะครับ
ถูกต้องแล้วพี่ไม่มีอะไร
อ่า
เหมือนกันนะครับห้องนี้เหมือนกัน
แล้วก็ห้องไหนอีก
ส่วนห้องข้างบนก็ไม่อนุญาตให้ขึ้นเนื่องจากเป็นห้องประชุมและห้องทำงานของผมและห้องทำงานของเจ้าหน้าที่ธุรการนะครับ
เออเออ
ส่วนของประชาชนมีหน้าที่
อยู่ข้างนอกอย่างเดียว
ดูแลแค่ตรงนี้นะครับสามารถดื่มน้ำกินกาแฟทำอะไรได้ตามที่พี่ต้องการ
อยู่ข้างนอกอย่างเดียว อยู่ข้างนอกอย่างเดียว
ไม่ได้เกี่ยวมันอยู่ในส่วนของที่มีไว้ดูแลประชาชน
ทุกที่เนี่ยทุกห้องเนี่ยตอนนี้ห้ามหมดใช่ไหม
ห้ามหมดครับเป็นเพราะว่าเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับถึงแม้เป็นสถานที่ราชการก็มีส่วนที่เป็นที่ห่วงห้ามเหมือนกันเนื่องจากมีข้อมูลของประชาชนมีข้อมูลของทางราชการนะครับเกี่ยวกับพรบข้อมูลข่าวสาร
เออ เออ ถ้าไปดูไลฟ์สดย้อนหลังนะ หัวหน้าสถานีผู้เอาง่ายว่าสารวัตรใหญ่นะครับ ผมไปไลฟ์สดที่ไหนก็แล้วแต่ผมเปิดเอกสารของบุคคลภายนอกให้เห็นไหม
มีครับ
ทำไมต้องห้ามไม่มี
มีครับ
เออ
ผมไม่อยากเถียงพี่นะครับ
เออ
เอาเป็นว่าณตรงนี้ผมแจ้งของพี่แล้วแจ้งสิทธิ์ให้พี่ทราบแล้วนะครับเพราะสิทธิ์แต่ละห้องเป็นสิทธิ์ของเจ้าที่ในการทำงานและข้อมูลทั่วไปของประชาชนเป็นเอกสารราชการนะครับไม่สามารถเผยแพร่ได้ถ้าพี่เอาอะไรไปเผยแพร่และเกิดผลเสียต่อทางราชการหรือมีบุคคลใดได้รับความสูญเสียหรือคิดว่าน่าจะเกิดความสูญเสียเขาอาจจะดำเนินคดีพี่ในฐานะนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จทางพรบคอมพิวเตอร์
อ่า อ่า ครับ
นะครับและในกรณีที่ไลฟ์สดวันนี้
อืม
ฝากถึงคนที่คอมเมนต์นะครับ
อ่า
ผมในฐานะสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์นี้นะครับ
อ่าอ่า
ก็พูดไปตามอำนาจหน้าที่ที่รับผิดชอบแล้วในการคอมเมนต์ในการให้ความคิดเห็นขอให้ใช้วิจารณญาณในการคอมเมนต์นะครับหากคอมเมนต์นี้ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อกับผมหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมขออนุญาตดำเนินคดี
อ่า อ่า อ่า
กับ สิ่งที่พี่ไลฟ์ซึ่งพี่เป็นคนไลฟ์พี่ธนพัฒน์เป็นคนไลฟ์
อ่า อ่าเอาวินัย
มีเราชื่ออะไรครับ วินัย
ไม่ได้กิน
มีน้องวินัยเป็นพยานเนาะ
อ่า
ก็ขออนุญาตไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าจะดำเนินการจะนั่งจะดูแลประชาอะไรก็เชิญกาแฟน้ำดื่มมีนะครับเชิญนั่งพักได้ตามสบายนะครับแต่ในกรณีที่มีประชาชนมาใช้ขออนุญาตงดถ่ายภาพเขาเพราะพี่ไม่ได้ขออนุญาตถ่ายภาพเขาก่อน นะครับเพราะเราถ่ายภาพเขาก่อนแล้วตอนหลังเขาไปแจ้งความดำเนินคดีในกรณีละเมิดเขามาถ่ายรูปเขาลงโซเชียลมีเดียจะเกิดความสูญเสียนะครับผมขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะ โอเคครับ
มันเป็นสิทธิ์ของใครของมันนะครับสิทธิ์ของผมก็มี
ก็สิทธิ์ของพี่พี่ก็ดำเนินการตามที่ต้องการเลย
อย่าไปข่มขู่ว่าเอ้ยคุณตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
ใช่พี่ธนพัฒน์
พี่เลิกพูดคำว่าข่มขู่เลยครับไม่มีใครข่มขู่
เออ นะ
แล้วช่อง 3
พี่เลย
นะ
ข่าวเลยครับ
มันก็สิทธิ์ใครสิทธิ์ไงก็ไม่มีอะไรครับพี่ธนพัฒน์โอ้คุยได้พี่
ช่องที่3 ครับ
ไม่คุยไม่คุยคุยทำไมอ่ะนะ
มีปัญหาพี่ เห็นไหมพี่ก็ ข่าวช่องนี้สามผมไม่ทราบ พี่ผมไม่ทราบ ใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหม เอาง่ายๆว่าพอเราจะเข้าไปสารวัตรใหญ่ล็อกห้องนะ
ก็เขาบอกว่า เขาไม่ให้
เนี่ยล็อกห้อง
เคารพกฎหน่อย
นะครับล็อกห้องแล้วก็คุยกับเวิร์กพอยต์อย่างเดียว
เคารพกฎซึ่งกันและกันทุกอย่างจะอยู่ด้วยกันได้
นะครับ
ก็เอาไปห้อง
อันนี้ผมแจ้งแล้วนะครับของพี่หมดอันนี้ผมแล้วนะอันนี้
ช่องเวิร์กพอยต์ ไม่ใช่มันอย่างนี้
นักข่าวเขาจะสัมภาษณ์ผมขออนุญาตสัมภาษณ์พร้อมร้อยเวรนะครับอันนี้มันคนละส่วนกันนะครับ
คือจริงๆมัน
จะแอบถ่ายข้างหน้าผมก็ไม่อนุญาตนะครับเพราะอันเนี้ยมันเป็น ผมให้สัมภาษณ์มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของผมและอันนั้นตอนเนี้ยถ้าจะถ่ายส่วนอื่นนะครับอันนี้ผมขอสัมภาษณ์ครับ
<laughs> ไม่รู้ใช้สิทธิ์อะไร นะครับท่านใช้สิทธิ์ได้แต่ผมก็ใช้สิทธิ์ของผมได้เหมือนกัน
สิท ธิ์ของความเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ 1 2สิทธิ์ของความเป็นประชาชนธรรมดาในการที่ผมให้สัมภาษณ์นะครับ
ตำรวจใช่ไหม ครับผม
ตอนนี้ผมขอใช้สิทธิประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ
เอาตามสบาย
ครับ ผม สบายๆนะครับชิวๆ
เฮ้ย <laughs> นะครับ <laughs> อ้าวชิวๆเขาบอกชิวๆเราก็ชิวๆเหมือนกัน นะครับ นี่คือตำรวจนะครับเอาโอเคเราไม่ได้ว่ากันนะครับ <laughs> นะเขาบอกชิวๆ นะครับ อันนี้คือบอร์ดของ ตำรวจทางหลวงนะครับ ก็ พันตำรวจโทหญิงนะฮะ ไหน เมื่อถูกควบคุมตัวมาโดยที่ ผมไม่ได้รับความเป็นธรรมอะครับนะครับ
อืม
ท่านในท่านเร็วมากครับผม
อันนี้
ผมก็มาดึงเสื้อโอ้โหแล้วเสื้อขาดอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ถามว่าเชิญแรงไปไหมถ้าเป็นท่านนะ
อืมครับพี่ครับ
ถ้าเป็นผมก็ดึงที่เสื้อกระดุมขาดเนี่ย
ครับผมครับผม
ผมโดนแน่นอนนะครับใน
ครับผมครับผม
อันนี้
เดี๋ยวพูดคุยกันได้พี่มาว่าเป็นยังไงถ้าพี่ก็ได้รับความเสียหายไม่พอใจไม่อะไรเราก็ทำหนังสือขึ้นมาร้องเรียนแล้วเพราะพี่เขาเก่งอยู่แล้วพี่ธนพัฒน์อ่ะเออครับผม
ผู้ พันตำรวจโท นะครับอันนี้ผู้กำกับใช่ไหมเนี่ย อันนี้ผู้กำกับนะพันตำรวจโทเนี่ย
นู่นนู่นนู่นครับพี่นู่นครับผมครับผมข้างบน
ทั้งหมด
ขบวนที่พันตำรวจเอกนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่า
ผม
ท่านห้ามเยอะไปหน่อยนะครับ นะ
อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นการ อะไร เราได้รับความเสียหายเราได้อะไรเราก็
นะ
ไป
นักรบตัวน้อยหวัดดีก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ลงมาข้างล่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัว
ประสานไซน้อยครับ
ประสานใจน้อย
ดีอยู่โซนลาดกระบังพอดีเห็นฝาไลท์อยู่พอดี
อ๋อเหรอ เอามา
แล้วมันก็ลงว่าไง
ไม่ว่าไงนะครับมันก็ ออกแนวไล่เหมือนเดิมแหละครับ นะ ออกแนวไล่เหมือนเดิม เอาเดี๋ยวรถคันนี้นะครับ รถตำรวจชัดๆร้อยตำรวจเอก
นี่ไม่ติดป้ายอะไรเลย ไม่มีเมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้ว
หายไปแล้วนะโอเค
ตำรวจชัดเจนผมถ่ายรูปเก็บไปแล้ว
ไปเดี๋ยวเข้าร่มดีกว่า นะครับ เข้าร่มดีกว่า เข้าร่มดีกว่านะครับเมื่อกี้นี้ให้สัมภาษณ์เวิร์กพอยต์ไปแล้ว นะครับ เอามามันต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้สิครับ นะ มันต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ เฮ้ยประสานประสานประสาน ประสาน ไม่ต้องไม่ต้อง ประสานไม่ต้องไม่ต้องประสาน ประสาน มาไม่ต้อง มาไม่ต้องไม่ต้อง <laughs>
ไม่น้องก็คาใจบอกไปดูข้างรถเลยว่าชุดตำรวจเต็มรถเลยเขาบอกไม่ใช่รถตำรวจว่างั้น
แล้ว ไม่ใช่เขาบอกว่าไม่ใช่รถตำรวจเหรอ
ก็ออกตัวแทนว่าไม่ใช่รถตำรวจบอกน้องลองไปดูเลยเนี่ยข้างประตูอ่ะชุดตำรวจเต็มเลย
<laughs>
ดาวเต็มบ่า
เออสามดาวอีกแล้ว
แต่ปฏิบัติที่ไม่ได้เรื่อง ห่วยแตก
เออ
รับไม่ได้
<laughs> รับไม่ได้เนาะ
เมื่อคืนดึกป๋าเลยไม่ได้มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คืนเข้าบ้านนอนแล้วเลยดึกจัด
ไม่เป็นไรพวกเราก็ปกติของพวกเราอยู่แล้วตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนะครับประชาชนมีสิทธิ์ตรวจสอบ
ครับ
ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา50นะครับ
ต้อง ชาวบ้านผิดเล็กๆน้อยๆจะเป็นจะตายกับเจ้าหน้าที่ป้ายภาษีไม่ติดเลยแล้วจะให้เราชาวบ้านรับได้ยังไงอ่ะ
<laughs> พยายามจะบอกว่าไม่ใช่รถตำรวจ
คุณเป็นรัฐคุณถืออภิสิทธิ์อะไรเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอ่ะถามจริงๆ
<laughs>
เดือดเดือดรับไม่ได้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพระจัดให้ นะครับ พระจะลงโทษ คนเหล่านี้ นะครับ ใช่ไหม
ถูกต้อง
เดี๋ยว
กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมอะไรไว้ก็ได้รับผลกรรมนั้นตอบแทน
แล้ว เขาบอกว่าเขาไม่ได้ข่มขู่นี่ข่มขู่ผ่านไลฟ์เลยใครคอมเมนต์ไม่ดีปุ๊บจะฟ้องเขาจะดำเนินคดีเขา
กลับไป อ๋อ พฤติกรรมคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐอ่ะ เท่าที่เราเห็น
อันนี้ ใส่ชุดปุ๊บแล้วก็กลายเป็นว่าใครแตะไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะ
คลิปเมื่อคืน เหมือนคุณจะเหาะในอากาศได้
<laughs> นะครับ
เป็นไปได้ยังไง
โอเคงั้นอย่างนี้ก่อนนะครับพอดีป๋าเกรียงไกรโทรมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตโทรไปหาป๋าเกรียงก่อนนะครับ เอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับไลฟ์นี้นะครับเรามาตาม คดีที่น้องเขาไอ้นี่มาเมื่อคืนนี้ที่คุมตัวผมมานะครับ
ครับครับ พอดีผมอยู่โซนลาดกระบังพอดีเลยมาเยี่ยมป๋าครับ
นะ
มาให้กำลังใจกันครับนักรบด่านเถื่อน
วินัย ไอ้นี่เขาข้างบนเขาว่าไง
ก็เขาบอกว่าตัวไหนที่เจ้าพนักงานสอบสวนคือว่าคนที่ทำเมื่อคืนนี้ผิดก็ไปตาม1 2 3แต่ครั้นี้ทำไมเมื่อคืนไม่ออกมา ผมก็เลยถามคำนี้ว่าเมื่อคืนทำไมไม่ออกมาคุย
อ่า
แล้วไม่ออกมาชี้แจง
อ่า
อันไหนลูกได้
อย่างประชาชนนี่จับไวเหลือเกิน
อ่า
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้อง เขาจะแจ้งป่าที่ว่า ลง เขาทางนี้นะเห็นได้ยินข่าวแว่วๆนะครับที่เขาคุย
อ่าอ่า
ก็จะเขาบอกจะติดต่อทางโน้นทางผู้เสียหายให้มาแจ้งความป่า
อ่าอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงปปสภาค 2โทรมานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ปปสโทรมาเดี๋ยวนะแป๊บนึง ฮัลโหลครับ
ก็เลยโอ้โห
ก็นั่นแหละ
แล้วคราวนี้ช่อง23เนี่ยมาสัมภาษณ์น่าจะสัมภาษณ์เรื่องเมื่อคืน
โอเค
พวกเราอยู่ป่ะ
เอาว่าปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวโทรหาปังเกียงก่อนนะครับ
ได้ ครับ
อันนั้นนักรบต้องไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อยนิดนะครับแค่เล็บสะกิดอาจติดบาดทะยักตายได้รักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ